สัปดาห์นี้จับตาการเดินหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยกันต่อนะคะ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็พยายามที่จะรวบรวมเสียงได้เอาอย่างเป็นทางการก่อน
อ่ะ ฮะ
ถ้าอย่างเป็นทางการ 238 เสียงนะคะ แต่ว่าหากไปรวมกับพรรคพลังประชารัฐที่ออกมาเปิดเผยจากนายไผ่ ลิกค์ สสของพรรคนี่เองนะคะ
กับ
บอกว่าพลังประชารัฐก็จะมี
40
40 เสียง รวมกันได้เป็นเท่าไหร่คะ
278
278 และยังไม่รวมอีกหนึ่งพรรคอีกหนึ่งลุงนั่นเอง ถึงแม้ว่าตอนนี้บิ๊กตู่เนี่ยลุงตู่เนี่ยจะประกาศไม่เล่นทางการเมืองแล้วก็ตาม
อ่า
แต่เขาก็บอกว่าเป็นพรรคจากลุงก็คือรวมไทยสร้างชาติอีก
กับ
36 เสียง
เป็น 314
เป็น โอ้เห็นไหมล่ะ
เกิน312เก่านะที่จับ MOU กันไว้เนี่ย
ใช่ค่ะ
ครับ
บางตัวเลขเขาบอกว่าเป็น 315 ด้วยนะคะ เดี๋ยวก็ต้องมีการคิดคำนวณกันนะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่ามีการรวมของพรรค2ลุงไปแล้ว แต่ว่าต้องดูความชัดเจนกันก่อนละกัน ในช่วงสัปดาห์นี้ว่าสรุปแล้วเนี่ยในส่วนของพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติจะเข้ามาร่วมกันจริง ๆ หรือเปล่า แต่ถึงอะไรถ้าคุณผู้ชมไปดูนะคะในช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมาเนี่ย
อืม ฮะ โอ้
ถ้าไปติดตามเพจของเพื่อไทยเนี่ย
โหรัวๆเลยนะ
ใช่ค่ะ
ถึงนโยบายที่เขาจะทำไงหมายความว่าคือพอเป็นรัฐบาลแล้วเงินดิจิตอลวอลเล็ต
ค่ะ
10,000 บาทอายุ 16 ปีขึ้นไปได้แน่ๆอะไรอีกนะหนี้เกษตรกร
ใช่ใช่ ค่ะ
3 ปีอันนี้พักหนี้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นลดค่าน้ำลดค่าไฟทันที
ใช่พรรคนี้ ค่ะ ค่ะ
ลดค่าน้ำมันด้วยไหมอ่ะ
โอ้โห
อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นมาบาทกว่าๆแล้วนะ
ใช่ค่ะ
สัปดาห์เดียวเนี่ยนะกสห 95จะทะลุ40แล้วก็คือเขาโพสต์รัวๆเลยเนี่ยสิ่งที่เขาจะทำเมื่อได้เป็นรัฐบาลแล้ว
อืม ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะโพสต์อย่างที่คุณผู้ชมเห็นจริงๆแล้วเนี่ยโพสต์หลายมาตรการหลายโครงการหลายนโยบายทีเดียวนะคะแล้วก็รวมไปจนถึงมีการคาดการณ์บอกว่าการโหวตนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะมีขึ้นก็คือในช่วงสักประมาณวันที่
ฮะ อืม กับ
18 หรือว่าวันที่ 22 สิงหาคมนี้ค่ะแต่ว่าดิฉันพยายามเข้าไปตรวจดูนะเกี่ยวกับเรื่องของเพจของนอกจากพรรคเพื่อไทยแล้วก็ยังไม่มีอะไรเคลื่อนไหวมากมาย
ยังไง ครับ
นอกจากเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายในการหาเสียงที่ผ่านมาไปดูเพจก้าวไกลก็ลงพื้นที่ในการหาเสียงเพื่อที่จะระยองค่ะเลือกตั้งซ่อมเขต3นะคะที่จังหวัดระยองนั่นเองไปดูคนอื่นๆก็ยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆไปดูคุณอุ๊งอิงก็ยังเป็นภาพเดิมๆที่มีการโพสต์นั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยแหละค่ะคนนี้เลย
ระยอง อืม ฮะ แต่ มีสวนะ
อ๋อคุณสว
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยสวหลายท่านออกมาแสดงความคิดเห็นเยอะค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียว
ใช่ใช่ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะคุณวันชัยสอนสิริที่ผ่านมานะคะจริงๆคุณวันชัยนี่เองเนี่ยก็เป็นคนโหวตนะ
ฮะ ครับ
ให้คุณพิธาเป็น 1/13 ถูกต้องค่ะแต่ว่ามันก็มีเสียงอื่นๆที่คือที่คุณวันชัยบอกว่าจะเต็มคาราเบลในการที่จะโหวตให้คุณเศรษฐาเป็นนายกอ่ะทีนี้ก็มีสวท่านอื่นๆออกมาพูดมันอาจจะไม่เต็มคาราเบลก็ได้เขาอาจจะต้องดูก่อนนะคะ
1 ใน 13 ฮะ ที่บอกไป มีคุณสมชายแสวงการเมื่อสักครู่ล่าสุดคุณกิตติศักดิ์รัตนวราหะมาอีกนะเมื่อเช้าบอกว่า
ใช่ อืมค่ะ
ตอนนี้ มีสองลุงนะที่มีอำนาจ
ค่ะ
เด็ดขาดคือลุงป้อม
ค่ะ
ถ้าไม่มีลุงป้อมก็ไม่มีสวโหวตอันนี้คุณกิติศักดิ์บอกแล้วคนใครรู้ไหม
อ่ะ อ๋อ อ่ะ
ลุงหนู
อ๋อ
ถ้าภูมิใจไทยออกไปเนี่ยเพื่อไทยก็อยู่ไม่ได้เพราะภูมิใจไทย71เสียงไง
ค่ะ ใช่ค่ะทีนี้ไปดูความเคลื่อนไหวของสมาชิกพรรคเพื่อไทยกันก่อน
ฮะ
อย่างคุณอดิศรเพียงเกตเขามีการทวิตข้อความ คุณอดิศรเขาชอบเจ้าบทเจ้ากรอน <laughs> เขาจะต้องแต่งกรอนนะ ก็ในโพสต์เนี่ยก็ระบุบอกว่า
อ่ะว่ามา
ก้าวไกลจัดรัฐบาลไม่ได้เพื่อไทยรับไม้จัดต่อ มีทั้งสรรเสริญเยินยอ มีทั้งด่าทอสารพัน ก้าวไกลจัดไปไม่มีเพื่อน เหลียวหลังแลเลือน เย้ยหยัน ตัวเองจัดไม่สำเร็จแต่ตะบี้ตะบัน สรรหาคำมาแดกดันจนไกลเกิน พูดไปตามเนื้อผ้าสรรหาแต่ความจริงครับนะคะ อันนี้ก็เป็นการโพสต์ล่าสุดของคุณอดิศรเพียงเกตก็อาจจะพูดถึงกรณีที่
ครับ
ก้าวไกลจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ อันนี้ก็ต้องส่งไม้ต่อมาทางพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งรัฐบาลนั่นเอง
แต่ก็มีวาทกรรมกันอยู่นะ
ค่ะ
ระหว่างด้อมของส้มเองกับด้อมของแดงเองเนี่ยนะค่รับ
ค่ะ ใช
มีรายงานนะครับว่าในวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาเปิดเผยว่าจะนัดลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีวันไหนอันนี้ต้องรอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ 16 สิงหาคมนี้ก่อนครับว่าจะออกมาในทิศทางใดซึ่งสามารถออกมาได้หลายประเด็นจึงจะกำหนดการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีได้โดยศาลรัฐธรรมนูญนัดพิจารณาในช่วงเช้าดังนั้นในช่วงบ่ายก็น่าจะพอทราบและกำหนดวันได้ทั้งนี้ยืนยันนะครับว่าจะไม่นัดล่วงหน้าก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยออกมาเพราะเกรงว่าจะเกิดความผิดพลาดและไม่อยากให้สมาชิกรัฐสภาทั้งสสและสวต้องเสียเวลาแต่หากจำเป็นต้องบรรจุระเบียบวาระการพิจารณากฎหมายก็จะบรรจุและจะต้องนัดประชุมคณะกรรมการประสานงานของวิปวุฒิสภาและตัวแทนพรรคการเมืองก่อนนะครับซึ่งประธานรัฐสภาก็ยังย้ำนะครับแม้จะมีการทำนายวันไหนนะ18ก่อนใช่ไหม
18 สิงหาคมเป็นวัน
สยบอะไรนะ
สยบราหู
มีการจะทำนายว่า18หรือเปล่าฤกษ์งามยามดีเหมาะแก่การเลือกนายกรัฐมนตรีอันเนี้ยประธานวันนอบอกเลยนะครับว่า
ค่ะ
ต้องดูคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญและดูความพร้อมของรัฐสภาคือทั้งสสและสว
ค่ะ
คือทุกฝ่ายต้องพร้อมอยากให้การประชุมครั้งนี้จบไปได้ด้วยดี
ค่ะส่วนการเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลพรรคเพื่อไทยจนถึงเวลานี้ยังคงเป็นพรรคการเมืองทั้งหมด 9 พรรคด้วยกันจับมือกันจัดตั้งรัฐบาล 238 เสียง อันนี้เป็นตัวเลขอย่างทางการก่อนนะ
ครับ
โดยยังไม่ทับทามอย่างเป็นทางการกับพรรค2ลุงก็คือพลังประชารัฐแล้วก็รวมไทยสร้างชาติ แต่ก็มีรายงานที่บอกว่าแกนนำพรรคเพื่อไทยจะเดินสายพูดคุยกับพรรคการเมืองให้ได้ข้อสรุปก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะชี้ขาดอำนาจรัฐสภาในวันที่ 16 สิงหาคมนี้ แล้วก็มีรายงานด้วยว่าพรรคพลังประชารัฐพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคเนี่ยจะมีการนัดประชุมกรรมการบริหารพรรคเพื่อลงมติร่วมกันในวันอังคารที่ 15 สิงหาคมนี้ หลังก่อนหน้านี้นายไผ่ลิกสสของพรรคเนี่ยประกาศบอกว่าจะนำสสของพรรคร่วมโหวตสนับสนุน ให้นายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีในนามของพรรคเพื่อไทย เช่นเดียวกับพรรครวมไทยสร้างชาติโดยนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาคหัวหน้าพรรคก็มีการนัดประชุมนะคะเพื่อกำหนดทิศทางแล้วก็ท่าทีทางการเมืองของ 36 สสของพรรคหากจะต้องเข้าร่วมจัดตั้งรัฐบาลถ้ารวมๆกัน 315 เสียง ซึ่งหัวหน้าพรรคย้ำจุดยืนทางการเมืองในการรวมรัฐบาล จะต้องรับได้ทั้งสองฝ่าย แต่ว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่ได้รับการทับทามจากในส่วนของพรรคเพื่อไทยนะคะ
ก็ดูเหมือนว่าแรก ๆ ที่ข่าวออกมาสวก็จะโหวตเสียงมาก็เยอะขนาดนี้
ค่ะ
310 กว่าเสียงเติมอีกสัก
ค่ะ
60-70 เสียง ไม่น่าจะเกินความคาดหมาย แต่พอ หลังๆ เริ่มมีเสียงของสวที่แตกต่างกันมากขึ้นเนี่ย มันจะสวยหรู มันจะม้วนเดียวจบแบบที่หลายๆ
ค่ะ
คนคาดการไว้หรือเปล่าสำหรับการโหวตนายกในรอบต่อไป